สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสำบายดีจ้า มาจ้ามื้อนี้แม่น้องซากุระสิพาอันไอ้ไม้ไอไปเฮ็ดหมกหน่อไม้กันจ้า เฮาเหลือไว้อยู่สามแถวเนาะจ้าสำหรับอันไว้ถ้าตัดกิน ส่วนหมู่ลมไว้กะให้มันเป็นหัวเนาะทุกคนค่ะให้มันหัวใหญ่ๆเบิ่งเปียงจ้า มันกำลังหัวใหญ่แล้วจ้า เฮาก็สิมากินแต่สามแถวนี่แหละทุกคน ตัดไว้กินเอาไปเฮ็ดอันใส่หมกหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะ นี่จ้าเอาหน่อยหนึ่ง เอานิดนึงมาเก็บผักอีตู่ปั่นค่ะทุกคนค่ะผักอีตู่ห้าวมา อืมหอมคักทุกคนค่ะกินผักอีตู่ไหม หอมหอม จ้าทุกคนเก็บ เก็บพริกจักหน่อยจ้า ทุกคนค่ะไปใส่อันหมก หน่อไม้ค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยค่ะทุกคนไม่พอไม่พอไม่พอใส่ลงไป ใบตองใหญ่เราก็ห่อหมกใหญ่ค่ะทุกคน เพราะว่าใบตองอยู่เมืองฝรั่งเศสบ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายๆเนาะจ้าเบิ่งเปียงจนเหลืองแล้วก็ยังเอามาห่อเลยจ้า ฝรั่งเศสก็อยู่ตามมีตามเกิดนี่แหละค่ะทุกคนดูสิใบตองก็จนเหลืองอ้อยเลยจ้าห่อหมกใหญ่จุใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะหมกหน่อไม้ข่อย